เอาละครับ สวัสดีเพื่อนทุกๆคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน ไอ ดี ของน้องกรีนนะครับ Pedro อีกแล้วนะครับ แต่คนละปีนะ ครั้งที่แล้วเป็น สิบ ยู ใช่ไหม ครั้งนี้ สิบ ดับเบิลยู ครับ เจ็ดบวกสอง ขึ้นบวกแปดนะครับ ที่ผ่านมาเร็วๆนี้เนี่ยยังตีไม่ติดเลยนะครับ ต้องเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆนะ เจ็ดบวกสอง เป็น เก้า เกินมาหนึ่งนะครับ ดังนั้นเราชนกันประมาณ หก ทีแล้วกันนะ หก ทีแล้วกดเลยนะครับ ไม่มีแช่ละ จัดไปครับผม อะไรเด้งไม่รู้นะ โอเค ต้องมาแล้วนะ จัดไปครับ หก ทีพอนะครับ ชนครั้งที่หนึ่งครับ ชนครั้งที่สอง ชนครั้งที่สามครับ สี่ ห้าครับ แล้วก็ชนครั้งที่หกครับ Pedro เจ็ดบวกสอง สิบ ดับเบิลยู ครับ เป็นบวกแปด <laughs> โอ้โหโห กู้คืนจะเกินบวกสองหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นะ ได้บวกสองนะครับ นักเตะที่ขึ้นชื่อว่า เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับ บอกว่าเป็นนักเตะที่คมที่สุดในบาร์ซ่าเลยนะครับ สมัยเขาคุมอยู่นะ Pedro โรดริเกสนั่นเองนะครับ โอเค สำหรับนี้ขอบคุณน้องกรีนมากนะครับ นานๆมาร่วมสนุกกับเราทั้งทีนะครับ สำหรับนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ